สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะฮะผมมาสอนวิธีการดูนะครับแท่งเทียนใน สาม นาทีนะครับทำความรู้จักกราฟแท่งเทียนได้นะครับ หาจังหวะเข้าเทรดเป็นครับ โอเคนะครับ พื้นฐานนะครับสำหรับการอ่านกราฟแท่งเทียนนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับใน time frame เอช หนึ่ง หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับนะหรือว่า สามสิบ นาทีก็ได้นะครับ เรามาแกะดูก่อนนะว่าแท่งเทียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ลักษณะโครงสร้างของกราฟแท่งเทียนนะครับเรียกว่าหรือว่า price action เนี่ยนะครับเราอ่านกราฟจากโครงสร้างของเขาได้เลยนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเป็นแท่ง buy นะครับแท่ง buy ความหมายก็คือเป็นแท่งที่ซ้อนแรงซื้อนะครับนะอ่าโดยมี high นะครับของกราฟนะ high ของกราฟอยู่ตรงไหน high ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ราคา high ของกราฟนะครับแถวนี้ปลายไส้ด้านบนเราเรียกว่าเป็น high ของกราฟนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆอ่าตรงนี้ ตัวนี้เรียกว่าเป็น high ของกราฟนะครับ แล้ว low ล่ะครับ low ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มี low ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมปลายไส้ด้านล่าง ตัวนี้เราเรียกว่าราคา low นะครับ ถ้าเกิดว่า high กับ low เนี่ยอ่าเพื่อนๆรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับนะ high ด้านบน low ด้านล่าง แล้วราคาเปิดล่ะครับ ถ้าเป็นแท่งเขียวเนี่ยราคาเปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับนะ ราคาเปิดของกราฟนะครับอ่าราคาเปิดจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถัดจาก low ไปนิดนึงเนี่ยเราเรียกว่าเป็นราคาเปิดนะครับนะโซนนี้เห็นไหมครับโซนที่เป็นปลายเอ่อที่เป็นถัดจากปลายไส้ขึ้นไปเล็กน้อย ตัวนี้เราเรียกว่าราคาเปิดนะครับเห็นไหมอ่าแล้วราคาปิดล่ะครับ ราคาปิดจะอยู่ด้านบนนะครับนะของกราฟนะครับ ตรงนี้ ราคาปิดจะอยู่ตรงนี้นะเพราะนั้นเวลาเราสังเกตกราฟนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะของโครงสร้างที่มีการสะท้อนแรงซื้อเนี่ยนะครับ กราฟยกตัวอย่างนะ เราวิเคราะห์เนี่ยเราเห็นราคาเปิดนะครับอ่าสูงขึ้นเห็นไหมราคาเปิดนะครับอ่าราคาเปิดสูงขึ้นเกิน สามถึงสี่ แท่ง เราเรียกว่าโครงสร้างของกราฟที่มีแรงซื้อชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเวลาสังเกตกราฟ ถ้าเกิดว่าเห็นกราฟเนี่ยเปิดแท่งสูงขึ้นนะ สามถึงสี่ แท่งแสดงว่าแรงซื้อแข็งแรงนะครับนะมีโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างสูง และมีราคาปิดนะครับ ราคาปิดคือตรงไหนฮะถัดจากปลายไส้ลงมานะอ่าตัวนี้ราคาปิดตรงไหนครับแท่งนี้ ไม่ใช่นะครับ ด้านบนเรียกว่าราคา high นะครับ ราคาปิดจะอยู่ด้านบนนะอ่าถัดจากราคา high ลงมา ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นราคาปิดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอกราฟนะครับทำราคาเปิดอ่าเนี่ยโครงสร้างจะเป็นอย่างนี้นะอ่านี่นะครับปิดด้านบนเปิดด้านล่างเห็นไหมถ้าเป็น price action แบบแบบไม่เห็นไส้เทียนนะครับไม่เห็นไส้ไม่เห็นไส้กราฟนะอ่าแท่งเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ราคาปิดด้านบน ราคาเปิดด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสังเกตบ่อยๆนะอ่าปิดด้านบนเปิดด้านล่างสำหรับแท่งสีเขียว แต่ถ้าเป็นแท่งสีแดงครับ แท่งสีแดง แบบไหนครับ นี่แท่งสีแดงนะ ราคาเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ ราคาปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับนะนะด้านบนถัดไปก็จะเป็นปลายไส้เทียน ปลายไส้ของกราฟแท่งเทียน นะครับ เห็นไหมนี่ ถ้าเป็นแท่งแท่งแดงเนี่ยนะครับ ราคาปิดจะอยู่ด้านล่าง ราคาเปิดจะอยู่ด้านบนนะ เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีนะครับอ่าแท่งเขียวก็จะนะครับ นี่แบบนี้ แท่งเขียวจะเป็นราคาปิดด้านบน ราคาเปิดด้านล่างนะครับ ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นเวลาสังเกตครับ ถ้ากราฟนะมี การปิดแท่งสูงขึ้น มี high สูงขึ้นนะ มีราคาเปิด มี low สูงขึ้นแบบนี้เรียกว่าโครงสร้างของการปรับตัวขึ้นที่เริ่มชัดเจนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตั้งแต่ สามสิบ นาทีขึ้นไป หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถือว่าเริ่มมีความแข็งแรงนะ เพราะฉะนั้นต้อง follow ตามนะครับ ต้อง follow ตามนะ อ่าถ้าเป็นฝั่ง sell ล่ะครับอ่าฝั่ง sell มาดูดีนิดนึง อ่าฝั่ง sell ดูนิดนึงนะครับ ถ้าฝั่ง sell ครับ มีเรียกว่าเป็น high ต่ำลง low ต่ำลง ราคาปิดต่ำลงอ่าสังเกตนะครับ high ต่ำลงนะ ราคาปิดจะอยู่ด้านล่างถ้าเป็นแท่งแดงนะครับ อ่าราคาเปิดจะอยู่ด้านบน นะครับ ถ้าปิดแท่งต่ำลงมีเขียวมาบ้างก็ก็ตามนะครับ แต่ว่าใน สามถึงสี่ แท่งเนี่ยยังคงทำ high แล้วก็ low ต่ำลงอยู่อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ แบบไหนใช้ไม่ได้ ถ้าแดงลงมาแล้วมีเขียวเนี่ยกลับขึ้นไปปิดนะครับนะมากกว่าแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดเนี้ยสี่แท่งเนี่ย เห็นไหมครับแดงลงมาสองแท่งแล้วมีเขียวเนี่ยปิดเหนือนะครับ ปิดเหนืออะไรเรียกว่าเป็นเหนือสองแท่งก่อนหน้าเนี่ยเหนือราคาปิดสองแท่งก่อนหน้าเห็นไหม ราคาปิดแท่งเขียวอยู่ตรงนี้ นะครับราคาปิดแท่งแดงอยู่ตรงนี้ นะถ้าเจออย่างเงี้ยแสดงว่าโครงสร้าง cancel นะยกเลิกนะไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตกราฟแท่งเทียนทุกครั้งนะครับนะเวลาเทรดจะช่วยเพื่อนๆเทรดเดอร์ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปความรู้ในการเทรดนะครับนะสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมโค้ชเจด้วยนะครับ